สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง macbder Thailand Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาลอง Open Box นะครับ การ์ด bdaman นะครับ ยุคแรกเลยนะครับ การ์ด Bomberman bdaman นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันว่าในหนึ่งบล็อกเนี้ย ถ้าเราซื้อยกบล็อกมาแบบนี้เราจะสามารถเก็บสะสมได้ครบทุกแบบเลยไหมภายในบล็อกเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ผมจะได้ครบสักชุดไหมนะครับในหนึ่งบล็อกนี้นะครับ เอาล่ะ อันนี้เป็นการ์ดนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเห็นไหม เออ นานมากๆเลยนะครับ ในหนึ่งบล็อกก็จะประกอบไปด้วย ซองนะครับ สตาร์ทอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นซอง random pack อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ในนี้มีสิบสามซองนะครับผม <coughs> หน้าตาก็จะเหมือนกันหมดเลย นะ ผมไม่รู้ว่ามันมียัดเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าข้างล่างเขาเขียนมาสิบสองแต่ผมได้สิบสามนะเออ เห็นไหมฮะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นการ์ดรุ่นนี้นะครับ การ์ดรุ่นนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบสามแบบมั้ง เนี่ย สามสิบสามแบบนะครับ ก็จะมีการ์ดธรรมดายี่สิบห้าใบ แล้วก็การ์ดที่เป็นแบบ เหมือนการ์ดพิเศษการ์ดฟอยล์อะไรเนี่ยอีกแปดใบนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสามสิบสามแบบนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับในอยู่ในเรื่อง Bomberman แล้วก็ bdaman Bakugaiden นั่นเองนะฮะผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ ในนี้นะครับ ผมได้ ตัวนี้มาน่าจะเป็น ของไอตัวกิฟฟินนะครับอันนี้เป็นตัวนี่เป็น laser card อย่างนี้ ในหนึ่งซองก็จะมีตัวนี้หนึ่งใบนะครับ อันนี้เบอร์ยี่สิบสามนะครับ <coughs> เบอร์ยี่สิบสามนะ อันนี้อะไรอ่ะ เบอร์ยี่สิบสองโอ้เรียงกันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยี่สิบสามยี่สิบสอง อันนี้เบอร์สามสิบเรียงไงวะเนี่ย อ่าไว้นี่ก่อน ยี่สิบหก มันต้องคว่ำอ่ะ อ๋อ ยี่สิบสองยี่สิบสาม สามสิบ ยี่สิบหก ยี่สิบหกไว้นี่ดีกว่า อันนี้สามสิบนะ สิบสาม โอเค สิบสามอยู่นี่ <coughs> เบอร์สาม กินนาทีไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวนะ เบอร์สาม ตอนนี้เบอร์สิบแปด สิบแปดอยู่ตรงนี้ นี่เบอร์ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าอยู่นี่ สามสิบสอง สามสิบสองอยู่นี่นะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบหก โอเค นี่เบอร์สามสิบสอง อ่ะ มาซองถัดไปนะครับ นี่ นี่เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์หนึ่ง เอาแล้ว เบอร์หนึ่งอยู่นี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่ สามสิบเอ็ด เอานะ เอานะ อนุญาตนะครับ โอเค เบอร์แปด ว้า เรียงยากอ่ะ นะเดี๋ยวนะ สามสอง สามสาม แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิบแปด สิบหก สิบสาม หนึ่ง สาม แปด สี่ เก้า สิบสี่ สอง โอเค สิบห้า สิบ ทำไมเขาไม่ทำเบอร์ไปข้างหน้าวะ เอาละนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ้ำเลยนะครับ เป็นอะไร ชู ว้าว ว้าว สามสิบสาม สิบสี่ อันนี้ซ้ำแล้วนะ ยี่สิบสอง ซ้ำแล้วครับ สิบห้า ซ้ำแล้ว เบอร์สิบ ซ้ำแล้ว เบอร์สี่ ซ้ำแล้วนะ เบอร์ห้า ลงมาตรงนี้ สิบหก ซ้ำแล้ว เดี๋ยว ต้องขยับมุมกล้องแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบหกซ้ำแล้ว สามสิบเอ็ด เจ็ด มีซ้ำมามากแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าไปไวอยู่นะได้หลายใบอยู่นะครับ โอ้โห ยี่สิบสาม เจ็ด รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วฮะ สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก เอาแล้วเริ่มไปซ้ำตรงนู้นแล้ว สิบหก สิบเจ็ดหายไปเลย ห้า สิบเอ็ด เอาแล้วมาละมาละมาละ เริ่มเติมเต็มละ สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สิบสอง สิบสองสิบสอง นี่นะ สิบเจ็ด เอาแล้วใกล้แล้วใกล้จะได้สักเซตสักเซต เอาละครับ เรามาดูข้างหลังกันก่อนดีกว่า นี่เบอร์สอง นะ เบอร์แปด เบอร์สิบสาม เบอร์สิบแปด ซ้ำทั้งนั้นเลยเบอร์ยี่สิบแปด เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สามสิบสอง เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบสองนะครับ และเบอร์ สิบเก้า ไหนดูซิว้าว สิบเก้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นี่แล้วนะมาเติมแล้วนะ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่นะ ตอนนี้ก็แกะไปแล้วประมาณ สี่ห้า พักนะ สี่ห้าแพ็คแล้วครับจะครึ่งทางแล้ว นะ สามสิบสามแบบอุ้ยอันนี้เปิดข้างหน้ามาพอดีนี่เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์หก อีกสามใบก็ครบแล้วนะครับ เบอร์เจ็ด ดูข้างหลังสิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามอือเลยฮะสามสิบสอง สิบเอ็ด เบอร์ห้า สิบหก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด โอ้ย มาครึ่งทางนะครับ ก็ยังขาดอยู่สามใบนะ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่จากข้างหลังเหมือนเดิมนะ เบอร์สองนะครับ เบอร์แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบแปด สิบเอ็ด สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด และ เบอร์ สิบเก้า โอ้ย เอาแล้ว ตอนนี้มาครึ่งทางนะ ขาดสามใบครับ กับ หกซองนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับว่า จะได้ไหมนะฮะ เราจะได้ครบชุดไหมนะครับ อ่ะนี่ก่อน เจ็ด ห้า สิบสอง สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเพิ่งมาซ้ำนะสามสิบสองอีกแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด เพิ่งมาซ้ำใบแรกนะครับ นี่ก็คือยี่สิบแปดและใบนี้ก็คือ ฮึบ สิบเก้าโอ้โห สามใบแล้ว ลุ้นอีกห้าซองกับสามใบที่ขาดนะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจะเกลือหรือไม่ อันนี้คือสองนะครับอันนี้แปด อันนี้สิบสาม อันนี้สิบแปด อันนี้ยี่สิบแปด อันนี้สิบเอ็ด จะเห็นได้ว่า มันมีบางใบที่ไม่ยอมซ้ำกันเลยนะครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะทำได้แค่ชุดเดียวถ้าเกิดว่ามีนะครับ สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบสองอีกแล้วนะฮะและใบนี้ก็คือ สิบเก้าโอ้โหจะมาอะไรขนาดนั้น สิบเก้ามาอื้อเลย เหลือสี่ซองนะครับ เดี๋ยวนะ เอาวะ เอานะ ตอนนี้เราจะดูว่า ไอ้ตรงนี้มันจะมีมาซ้ำบ้างไหมนะครับ เห็นไหมว่ามันอะ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ หายากนะ นี่สามสิบเพิ่งมาซ้ำใบแรกนี่นะครับ สามสิบเอ็ด อันนี้ก็คือยี่สิบหก สิบหก สิบเอ็ดอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ห้าและใบสุดท้ายก็คือ ยี่สิบเย้ นี่ มาเป็นใบแรกเลยนะครับเดี๋ยวนะ ยี่สิบใบนี้นะครับเราเหลืออีกสองใบเท่านั้นนะครับ ก็จะครบ กับสามซองนี้ดูซิว่า เราจะได้หรือไม่นะครับ เราจะได้ครบชุดไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ย เอาละ อันนี้ก็ เจ็ดนะครับเจ็ดนี้เริ่มเยอะแล้วนะ ห้าสิบสอง สิบเอ็ดนะสิบเจ็ดนะสิบแปดนะ ยี่สิบเก้า นี่นะยี่สิบเก้าเพิ่งมาซ้ำสามใบสามสิบสองมาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าซ้ำน้อยนะนี่ยี่สิบแปดแล้วใบสุดท้ายก็คือ ยี่สิบสาม ใบนี้อีกแล้วนะครับนี่ซ้ำสามใบแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะเหลือ คือตรงเนี้ย ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้ฟอยล์มาเพิ่มอีกสองตอนนี้ฟอยล์เราน่าจะ ขาดอีกสองใบก็คือต้องใบสองซองซองละใบนะครับ มาดูว่า มันจะทำให้เรา complete ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห <laughs> กรีดผิดด้านอ่ะไม่ต้องลุ้นกันแล้ว สามสามนะครับมาซ้ำตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้เต็มแล้วล่ะ ตรงนี้ก็อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูว่าตัวไหนมันซ้ำน้อยซ้ำเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วนี่ก็สี่ สี่แล้วนี่ก็แปดแปดแล้วนี่ก็สามสิบเอ็ด สามเอ็ดแล้วนี่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่ก็สิบหก เฮ้ย ใบสุดท้าย อ่ะ ซองสุดท้ายครับ จำนวนน้อยไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ จบเลย ยี่สิบห้า ก็คือตรงนี้นะครับ ขาดยี่สิบสี่ครับ นั่นแหละท่านผู้ชม ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ตัวไหนมันหายากนะครับ ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ได้ฮะ คือคนที่จะสะสมเนี่ยต้องซื้อมากกว่าหนึ่งบล็อกแน่ๆอยู่แล้วครับ สามเพิ่งได้ใบซ้ำนะครับ สิบแปดนะ ตัวนี้ได้มานี่นี่ก็ได้ไปนี่นะครับ โอ้โห นี่นะ เท่ากับว่าเราขาดตรงนี้ไปหนึ่งใบนะครับ หนึ่งบล็อกเนี่ย ยังไงก็เป็นไปได้ยากที่มันจะเก็บได้ครบนะครับ ถึงเราจะเห็นว่าจำนวนมันจะน้อยนะฮะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนที่มัน ได้ใบเดียวนะครับ อันนี้ก็มีเบอร์นี้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ได้ใบเดียว อันนี้ก็ เบอร์หกได้ใบเดียวนะครับ เป็นใบฟอยล์เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ ไม่ใช่ฟอยล์ด้วย แต่ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ไม่มีซ้ำเลย นี่คือในกองที่หายากนะครับ นี่นะครับ ที่โผล่มาแค่อย่างละใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้มาอันเดียวด้วยนะครับ นี่จะเห็นไหมครับว่า ในในกองไพ่เยอะๆเนี่ยที่มีการซ้ำเยอะๆเนี่ย ก็พบว่าในนั้นมันก็มี ใบที่หายากอยู่ แล้วก็บางใบนี้ก็ไม่มาเลยในเซตนั้นนะครับผม นะ ถ้าเกิดว่าใครได้เจอเซตแบบนี้แล้วคิดว่าน่าจะมาครบใน Starter Pack แล้วได้ครบจริงๆเนี่ย ถือว่าคุณดวงดีมากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็จะเกลือแบบนี้แหละนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะช่วยให้ให้ใครหลายๆคนนะครับ ตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับคนที่จะเก็บสายการ์ดนะครับ ถ้าเจอใครที่แบบขายครบเซตแล้วราคาที่แบบค่อนข้างโอเคก็ สอยได้ก็สอยนะฮะ ไม่ต้องมาลุ้นดวงแล้วก็มาเสี่ยงกับความเกลือแบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ